สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับช่อง YouTube นะครับผม อ่าเกษตรผสมผสานนะครับมื้อนี้พามาไต่หอยนานะครับ เห็นตัวน้อยๆนะครับ เห็นตัวน้อยๆบ่แม่นว่าผมเอาไปกินนะครับ คือ ผมอ่า เลี้ยงบักหอยนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ที่ฟาร์มก็มีบักหอยนานะครับ โขงใต้แล้วก็บักหอยปังนั่นนะครับผม บักหอยนาบักหอยโขงใต้บักหอยปังนะครับ อันนี้ก็เลยสิมาหาอ่า บักหอยนา บ้านเฮานะครับผม เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอันนี้มาหายามมื้อคืนนะครับไต่แมงดาสองตัวนะครับผม เขาจะขึ้นนะครับ ยามกลางคืนเขาจะขึ้นนะครับผม เดี๋ยวผมสิพามาให้เบิ่งตอนพ่อนะครับ นี่ครับเจอกันแล้ว นี่ครับผม ตอนตอนกลางวันเขาจะขึ้นนะครับ นี่เป็นลูกเอาผมเอาไป อ่าเพาะพันธุ์ที่ฟาร์มต่อนะครับ เอาไปอนุบาลที่ฟาร์มต่อนะครับ เจออีกแล้วครับหนึ่งตัวนะครับผม ครับ นี่คือหอยโข่งนานะครับผม แมงดาไหม นี่ครับหนึ่งตัวนะครับนี่ นี่แต่ลูกมันนะครับ ส่องไปหานะครับส่องไป นี่ครับ เขียด นี่ครับ นี่ครับก็หาไปแบบนี้ผมติถ่ายคลิปไปเบิ่งจักสิบนาทีเนาะครับเนาะ เพื่อเป็นการหาหอยเชอรี่ก็ตามนะครับหอยเชอรี่ หอยปังหอยนานะครับ เขาที่ขึ้นตอนกลางคืนนะครับผม ตอนกลางวันก็ขึ้นแน่แต่ว่าก็ บ่หลายนะครับแต่ว่าหอยโข่งนาโข่งใต้นะครับเขาจะขึ้น นะครับ นี่ครับอีกหนึ่งตัว โอ้แมงดาที่ออก นี่ปลาอ้อยครับ ครับ หาน้ำค้างนะครับ เห็นอีกแล้วหนึ่งตัวนะครับ ที่หานี่บ่แม่นเอาไปกินนะครับเพื่ออนุรักษ์นะครับ เลี้ยง ส่องไปหาแบบนี้ครับ หนึ่งตัวนะครับ แต่แถวบ้านผมนี่คือเหลือหน่อยเต็มที่นะครับ เพราะว่าหาได้เฉพาะเป็นบางพื้นที่นะครับ แถวนี้ก็ ก็มีพอหาได้เป็นบางหม้องนะครับ แต่ว่าบ่หลายนะครับ เหตุผลนะครับ เหตุผลที่บ่นั่นก็คือปัญหาหลักคือหอย หอยเชอรี่ครับ เหตุผลหลักๆครับคือหอยเชอรี่ เซิงเขา แล้วเขา เขาก็ตายนะครับ แถวนี้ถามว่ามีหอยเชอรี่บ่นะครับ มีครับ แต่ว่ามีเป็นบาง บางสระ เขาเจ้าเอามาปล่อยนะครับ มีเป็นบางสระ แต่ว่าเขาเจ้ามาปล่อยนะครับ มื้อหนึ่งผ่านมารอบหนึ่งหลายครับ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ นี่เขาก็บ่ทันได้ขึ้นนะครับ ย่างหลายรอบเลย เดี๋ยวจะไปเบิ่งดอนไม้ครับ โอเค เบิดแล้วครับผม นี่ครับ ก็หาธรรมดา นี่ลงบ่ได้ครับ เพราะว่าเป็นเพิ่นหว่านเขาแล้วครับ เอาเป็นว่าถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำหน่อยนะครับเด้อ เป็นกำลังใจนะครับ แนวว่างที่ถ่ายฟาร์มให้เบิ่งนะครับ ขอบคุณครับ